รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่ง ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้ดิฉันอยู่ที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก มาเชิญชวนคุณผู้ชมทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มารับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา จากท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครประธานพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์และประธานโครงการจัดสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโรอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ชมรายการคิดดีแลนด์อยู่ของเช้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม จากนี้ไปก็เพียงอีก หก วัน เรียกวันเสาร์วันเสาร์หน้าก็แล้วกัน ก็จะเป็นวันที่หนึ่งมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ท่านทั้งหลาย กาลและเวลา ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ท่านเวลาจึงว่าจึงเวลาจึงเป็นของมีค่า แต่องค์สมเด็จพระมีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาลเวลาล่วงไป บัดนี้เธอทำอะไรอยู่ พุทธดำรัสประโยคนี้ก็หมายถึงความว่าท่านทรง เตือน ถึงเรื่องเวลา ที่มีคุณค่าต่อชีวิต พระภาคพูดเสมอว่าเรามีโอกาสได้ซื้อนาฬิการาคาแพง ราคาเรือนแสนเรือนล้านซื้อได้ นาฬิกา แต่เราไม่สามารถซื้อเวลากลับคืนมาได้เลยเพราะฉะนั้น เวลาจะของเป็นของมีค่า สิ่งที่จะต้องทำให้แก่ชีวิตโดยเร็วที่สุดนั้น ก็คือหนึ่ง การบำรุงบิดามารดา สอง การตอบแทนคุณแผ่นดิน สองประการนี้ต้องทำทันทีจะผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ เพราะเวลาเป็นของที่ไม่แน่นอนกับชีวิต ถ้ากายสฤษว่าต้องดูแลหรือบำรุงบิดามารดา บิดามารดาองค์สมในทางพุทธศาสนาท่านยกย่องสรรเสริญผู้เป็นพ่อเป็นแม่ว่าเป็นพระอรหันต์ ทำไมจึงกล่าวเช่นนั้นว่าบิดามารดาและพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ผู้มีความรักด้วยจิตด้วยใจบริสุทธิ์ชั้นใด ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความรักต่อลูกด้วยจิตบริสุทธิ์ชั้นนั้น เพราะนั้นจิตของพระอรหันต์ก็ดีจิตของพ่อแม่ก็ดีเป็นจิตที่บริสุทธิ์ชั้นใด ท่านจึงยกย่องเป็นบิดามารดาและพ่อแม่ว่าเป็นพระอรหันต์ นั้นท่านต้องดู อย่าผัดวันประกันพรุ่งไปว่าเออท่านยังอยู่เราอีกนานไม่แน่ ตอนท่านมีชีวิตอยู่เรารีบดูแลท่าน บำรุงท่านรักษาท่านให้จะมีความสุขให้จะมีความสุขในบั้นปลายของชีวิต ที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในอุปาท่านไปเที่ยว พาท่านไปเที่ยวพาท่านไปไหว้พระ พาท่านไปหาอาหารที่รสชาติอร่อยท่านทานนั่นแหละท่านทั้งหลายเป็นบุญแท้ๆเป็นบุญเป็นกุศล การได้บูชาบิดามารดาเป็นมงคลดังมงคลที่ว่า มาตาปิตุปฐานังเอตัมมังคลมุตตมัง การได้บูชาการได้การได้บำรุงรักษา บิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่งของชีวิตสิ่งที่ต้องได้ทำ ผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ ประการที่สองคือตอบแทนคุณแผ่นดิน การตอบแทนคุณแผ่นดินก็เช่นเดียวกัน เราต้องทำทันที เราโชคดีได้เกิดในประเทศไทย โชคดีได้เกิดประเทศที่มีพุทธศาสนา โชคดีที่ได้เกิดในประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เพราะฉะนั้นเองการตอบแทนคุณของแผ่นดินนั้นต้องรีบทำเราจะมากมีน้อยประการใดก็ตอบแทนคุณ โดยการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างโรงพยาบาลก็ดี สร้างโรงเรียนก็ดีทำอะไรอะไรที่เป็นศาสนประโยชน์และสาธารณสงเคราะห์นั่นแหละท่านทั้งหลายถือว่าเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน แล้วประพฤติดีปฏิบัติชอบ ให้สมกับเราและท่านทั้งหลายเป็นพุทธศาสนิกชนก็เป็น คนของพุทธศาสนาที่ดีเป็นสาธนิกเป็นสาธนิกชน เป็นประสงค์นิกรก็จะเป็นประกรณ์ที่ดีของพระมหากษัตริย์ของพระราชา นั้นการตอบแทนคุณแผ่นดินต้องเร่งรีบทันทันทีเลยดังที่กล่าวมาแล้ว ท่านทั้งหลาย อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ในพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงคุณประเสริฐนั้นบัดนี้งานการก่อสร้างก็จะเดินลุล่วงหน้ามาด้วยดีเป็นระดับระดับมา อาศัยกุศลจิตศรัทธาจากท่านทั้งหลายที่ชมรายการคิดดีแลนด์อยู่นี้ก็จะการส่งเสริมสนับสนุนบางท่านก็เดินทางมาอย่างพยานมาฆบูชาสอนซึ่งตั้งที่หมู่สามตำบลกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก บางท่านก็ได้โอนเงินเข้ามาช่วยการส่งเสริมรับทุน ก็ทำให้งานการก่อสร้างเป็นไปได้ด้วยดีเป็นลำดับลำดับมา ก็เป็นเดิมทีหลวงพ่อก็รู้สึกจะหนักใจหรืออึดอัดใจว่างานก่อสร้างนั้น จะไม่เป็นไปตามที่คิดอาจจะล่าช้า แต่เมื่อดำเนินการไปแล้วกลับตรงกันข้ามงานก็เดินงานรุดหน้าไปได้ดีมากเลย ก็แต่ท่านทั้งหลายนี่แหละที่เราซึ่งความจงรักภักดี ทั้งหลายบางบางท่านได้กล่าวว่าขอให้ผมได้มีส่วนร่วม ในการสร้างอนุสรณ์สถานถวายพ่อรอเก้าเถอะเพราะของเคารพนับถือโทษผลบูชาท่านมาก เมื่อวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมา มีชาวฝรั่งท่านหนึ่ง ได้สอบถามกับผ่านล่ามว่า ท่านได้มา ประจำเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่ โรงเรียนในประเทศไทย เขาก็ได้ถามว่าท่านรู้จักพระเจ้าหัวดีไหม อาจารย์ผู้สอนภาษาอังกฤษก็บอกว่าพอรู้จักดีแล้วก็มีความมีความเคารพรักกับพระองค์มาก เพราะว่าผมได้เกิดที่เมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์ ผมก็เลยต้องมากราบสักการะท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ท่านทั้งหลายก็มาก็เลยถือโอกาสพูดผ่านล่ามว่าไหนๆท่านมาแล้ว ก็อยากให้ท่านพูด อะไร ให้กับประชาชนชาวไทยเนี่ยได้รับทราบ เราท่านทั้งหลายก็ได้ได้ชมสิ่งที่อาจารย์ได้พูดต่อไปขอเจริญพร
Hello, my friends. Today I am visiting from the United States the temple to honor King Rama the ninth in Nakhon Nayok. It is a very, very beautiful, lovely temple, and I'm enjoying very much my visit here. I admire very much King Rama the ninth. He was, he was born in Boston, where I live, and I have visited the home where he was born. I've visited many, many places in Thailand and seen many projects that were sponsored by the king. And I know how very much he was loved by the Thai people. Tomorrow there will be a big celebration in honor of the birthday of King Rama the ninth. And I invite everyone to come to Nakhon Nayok, to this lovely, lovely new, brand new temple. And I encourage people from Europe and the United States, come to visit Thailand. It's a lovely country. Entering Thailand now is quite easy with no uh, restrictions and no quarantine required. So I had no problem doing so. And now is the perfect weather for everybody that comes from the cold weather. Thailand is just ideal now. So uh, thank you very much.
คุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังจังหวัดนครนายกก็อย่าลืมแวะมาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ มาทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาไหว้สิ่งอันเป็นมงคลเสริมสิริมงคลให้กับตนเองมาไหว้พระธาตุสิบสองราศีมาไหว้พระประจำปีเกิดมาปิดทองฝังลูกนิมิตและมาร่วมสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโรอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยคุณผู้ชมสามารถร่วมสนับสนุนโครงการได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สี่ สอง สอง ค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะโปรดติดตามค่ะ
อาตมาภาพ พระสมัครอนาลโย ได้ทำงาน เผยแผ่พระพุทธศาสนามาตามลำดับ ด้วยเหตุผลและหลักการที่ว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นตรัสฝากงานของพระภิกษุสงฆ์ไว้สองประการก็คือ คันถธุระและวิปัสสนาธุระ ถ้าตีความดีๆแล้วก็คือคันถธุระนี่ต้องสอน ต้องเผยแผ่ หรือ พระผู้ใหญ่บางท่านท่านไม่มีเวลาก็ต้องจัดกิจกรรม ให้เกิดทักษะมีความรู้ มีความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนวิปัสสนาธุระ ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสและเวลาตามความเหมาะสมในลำดับต่อไป เมื่อได้ศึกษาสิ่งเหล่านี้ ก็เห็นว่า มีความสำคัญแล้วก็เลย ฝึกฝนตัวเอง เบื้องต้นนั้น ได้จัดกิจกรรมสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ให้รางวัลกับนักเรียนที่ทำคุณงามความดีไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์ หรือว่าปฏิบัติธรรมหรือทำกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา อาตมาภาพจึงตั้งใจฝึกฝนทำความเข้าใจสอบถามครูบาอาจารย์ผู้รู้แล้วก็ออกฝึกสอนนักเรียนหลายโรงเรียนที่ได้รางวัลพระราชทานแล้วก็จะทำต่อไปผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมวามรุณกับท่านดรสมชายฐานเจริญไปพบที่วัดขอให้อาตมาประพันธ์บท กาบยานีสิบเอ็ด เพื่อจะให้ คณะสรพันธ์หรือลูกหลานเราได้ไปสวดเป็นทำนองสรพัญญะให้ได้เข้าใจว่าหลวงปู่มั่น เป็นใครอยู่ที่ไหนอย่างไรมีประวัติมาอย่างไรมีปฏิปทาในการปฏิบัติอย่างไร อย่างนี้เป็นต้น เมื่อท่านพูดจบ ด้วยจิตวิญญาณ ความสำนึกรักบ้านเกิด ก็ตัดสินใจทันทีว่าหลวงปู่มั่นเป็นคนอุบล อาตมาก็เป็นคนอุบล ดังนั้นโอกาสที่ได้ตอบแทนคุณแผ่นดินก็วาระนี้แหละ จึงตัดสินใจรับปากท่าน แล้วก็ค้นคว้าเรื่องราวประวัติชีวประวัติอยู่ประมาณสองเดือน จนวันหนึ่งได้ไปฟังเทศหลวงพ่อ พระครูกัลยาที่วัดโมลีวงศาจังหวัดสุรินทร์ ก็รู้สึกว่ามาถูกทางก็ได้แนวคิดจากที่ท่านเทศมาประพันธ์เป็นบทบทกลอน จนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้ไปเผยแผ่หลายจังหวัดนะหลายจังหวัดสองปีมานี้ก็ท่านอาจารย์ดรสมชายจดบันทึก เป็นประวัติไว้ไปโรงเรียนนั้นไปหมู่บ้านนี้อย่างนี้ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นกว่าคนที่ที่ได้สวดผ่านกระบวนการนี้ เมื่อทำมาต่อเนื่องในวาระหนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาล เราเห็นความสำคัญ ของหลวงปู่มั่นซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของโลก เราในฐานะลูกหลานแล้วมีแนวทางที่จะ เรียนรู้เชิดชูและสืบสานสืบต่อองค์หลวงปู่มั่น ด้วยความรักความกตัญญูจึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แนวคิดในการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อาตมาภาพได้ไปสอนตามโรงเรียนหลายหลายโรงเรียน ได้ไปเห็นโรงเรียนบางโรงเรียนนั้นห้องจริยธรรม รู้สึกจะเก่าก็เลยคิดว่า อยากให้ทุกโรงเรียนในจังหวัดอุบลนี้มีองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ไปประดิษฐานไว้ แล้วก็เพื่อจะให้ห้องจริยธรรมนั้น ฟื้นมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจึงคิดว่าในวาระหนึ่งร้อยห้าสิบปีตั้งใจอยากทำองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หนึ่งพันห้าร้อย องค์เพื่อจะมอบให้กับวัดและโรงเรียน วัตถุประสงค์ในการ ทำองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตรูปหล่อเหมือน เพื่อจะนำไปประดิษฐานไว้ที่โรงเรียนวัดหรือองค์กรที่ ต้องการองค์หลวงปู่มั่นไปประดิษฐานเพื่อเป็นสิริมงคล ขอเจริญพร